ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าเป็นใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ ในบทเรียนนี้เราจะเรียนเครื่องมือที่ชื่อว่า Shape Builder Tool นะครับ จากชื่อมันนะครับ มันก็บอกอยู่แล้วว่ามันทำงานกับพวก Shape นะครับ เพราะฉะนั้นให้ผู้เรียนลองสร้าง Shape ขึ้นมาก่อน 2 ชิ้นนะครับ จากที่ผมสร้างก็จะเป็นวงกลม 2 ชิ้น ที่สร้างวงกลมก็เพราะว่ามันจะให้เห็นภาพได้ง่ายนะครับ แต่สำหรับผู้เรียนสามารถสร้างวงกลมสี่เหลี่ยมหรือว่าโพลีกอนอะไรก็ตามแต่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยดีกว่าสำหรับเครื่องมือ Shape Builder Tool นะครับ หน้าตามันจะเป็นวงกลม 2 วงนะครับ มีจุดๆด้านใน แล้วก็มีลูกศร คีย์ลัดของมันคือ Shift กับ M นะ วิธีใช้งาน เดี๋ยวผมจะลองลากวงกลมให้มันซ้อนกันสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นวงกลม ก็ลองลากส่วนใดส่วนหนึ่งให้มันทับกันนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ เลือกโดยการ drag นะครับ selection ทั้ง 2 ชิ้น แล้วเดี๋ยวเราลองคลิกตัว Shape Builder Tool กัน คลิกแล้วจะเห็นว่ามันจะมีพื้นที่สีเทาๆอย่างนี้นะ วิธีใช้งานแรกที่ผมจะสอนก็คือการ merge หรือว่ารวม shape 2 ชิ้นเข้าด้วยกัน วิธีการใช้งานคือพอเราคลิกที่ Shape Builder Tool แล้วให้เราลากนะครับ ลากส่วนพื้นที่ส่วนทั้งหมดที่เราจะให้มันรวมกัน แล้วก็ปล่อย จะเห็นว่า เดี๋ยวกลับมาเลือก selection นะ จะเห็นว่าตอนนี้วงกลมกลายเป็นชิ้นเดียวกันแล้ว อันนี้คือความสามารถของ Shape Builder Tool อย่างแรก นั่นก็คือการ merge shape เข้าด้วยกัน อย่างที่ 2 เดี๋ยวผมขอ Ctrl Z หรือว่าใน Mac ก็จะเป็น Command Z นะครับ ย้อนหลังกลับไปก่อน ก่อนที่เราจะใช้เครื่องมือนะ จะให้ดูความสามารถที่ 2 นะครับ ให้เราเลือกทั้งคู่ก่อนนะ เสร็จแล้วเรามาเลือก Shape Builder Tool อีกทีนึงเราลองจิ้มไปสักส่วนหนึ่งอะโอเค แล้วกด selection นะ สีดำ ลูกศรสีดำ จะเห็นว่า ถ้าเราจิ้มไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่ง มันจะเป็นการตัดหรือว่าแยกชิ้นส่วนที่มันค่อมกันอยู่นั่นเอง หรือว่าพื้นที่ที่มันทับกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถที่ 2 อันที่ 3 ประโยชน์ของมันใช้ได้ในการวาดนะ ในการวาดรูปทรงอื่นๆ เช่น อันนี้ดูผมก่อนนะครับ ผมจะลองสร้างวงกลมขึ้นมา แล้ว Copy โดยการกด Alternate กับ Shift นะ แล้วก็ลากให้เป็น 4 วง ทีนี้ ผมจะเลือกทั้งหมด เรามาที่ Shape Builder นะครับ แล้วผมลองลากทั้ง 4 อันเลย ให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน ลองเปลี่ยนเป็นสี แดง จะเห็นว่าเราจะได้เชฟที่ ดูเหมือน กลีบดอกไม้ อันนี้ตรงกลาง ขอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเหมือนดอกไม้ในการ์ตูน เห็นไหม ตัว Shape Builder เนี่ยมันสามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบมาก ตัว Shape Builder ก็จะเป็นเครื่องมือที่ เกือบจะเป็นเครื่องมือหลักในบทเรียนของเรา เพราะว่าอาจจะมีบางส่วนที่เราใช้มันในการตัดส่วนที่มันค่อมการตัดเชฟหรืออะไรพวกนี้นะสำหรับบทเรียนนี้ก็ มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ครับ ก็ลองเล่นกันดู แล้วฝึกให้ชำนาญ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันในบทเรียนถัดไปนะครับ